แกงลูกน้ำเต้ากุ้งสด ซดน้ำร้อนๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ขณะนี้พี่น้องอยู่ในช่อง ครัวข่อยเองครับผม วันนี้ได้ลูกน้ำเต้ามาลูกหนึ่งครับผมบ้านพี่น้องเอื้อนลูกหยังครับ บ้านผมเอื้อนลูกน้ำเต้าครับผมบ้านพี่น้องเอื้อนว่าอีหยังกะซอยคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับผมตำพริกแกงครับผม มีพริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ขมิ้นชันครับผม ผมจะใส่เกลือครับ ขั้นตอนการตำพริกแกงของครัวข่อยเองนี่ใส่เกลือใส่ผงนัวปรุงเครื่องไปทีเดียวเลยครับผมจะได้ตำง่ายๆครับผมตำไปครับพี่น้องตำให้ละเอียดได้เป็นที่พอใจครับผม นี่ครับพริกแกงในประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับใส่ได้ครับผม นี่ตั้งหม้อครับน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงที่ตำไว้เมื่อกี้ครับผมพอน้ำเดือดอีกรอบก็ใส่นี่ครับลูกน้ำเต้าเข้าไปล้างทำความสะอาดปอกเปลือกมันออกแล้วครับเอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับผมใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาแดกตวงยายแต๋วครับผมขาดบ่ได้ครับตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้องปรุงเครื่องตามใจชอบพี่น้องมักเลยเด้อครับผมเฮ็ดไปซิมไปครับผมการเฮ็ดอาหารบ่มีผิดบ่มีถูกครับผมแล้วแต่เฮามักครับแล้วแต่คนกินครับผมนี่ครับพระเอกของงานครับผมกุ้งสดครับผมโรยลงไปนี่รอให้กุ้งสุกอีกจักหน่อยครับผมพอกุ้งฮู้ว่ากุ้งสุกแล้วก็ใส่ใบแมงลักหอมๆครับผมนี่ครับมีใบแมงลักฉ่ำๆเหี่ยวๆในตู้เย็นสองสามกิ่งครับผมโรยลูกโดดลงไปครับผมโคเลโคเลโคเลครับผมปิดแก๊สครับที่นี่นี่ปิดแก๊สแล้วผมจะโรยข้าวคั่วลงไปหอมๆเลยครับผมขั้นตอนนี้หอมแน่นอนครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผมใส่ข้าวคั่วลงไปนี่หอมทันทีเลยครับผมโคเลโคเลอีกรอบหนึ่งครับผมเป็นอันเสร็จพิธีครับผมนี่แกงลูกน้ำเต้ากุ้งสดครับผมมาเด้อพี่น้องมาครับสดร้อนๆครับผมนี่เป็นตาแซ่บบ่ครับผมเดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟครับพี่น้องพร้อมจัดส่งพี่น้องร้อนๆจากเตาครับผมถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้องครับผมบาย